สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาชม บอนสีครับผมตอนนี้บอนสีก็ เป็นกระแสเริ่มมาแรงครับผม ที่จะพามาชมวันนี้ก็คือสตรอเบอรี่สตาร์ครับผม เป็นบอนสีที่มีลายสวยงามครับผม จะมีลายจุดสีแดงๆที่ใบครับผม ก็ตอนนี้มีความนิยมครับผม ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆชมก็คือ ตัวนี้เป็นเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายครับผม เครื่องปลูกก็จะใช้แบบเดียวกับ ชวนชมแล้วก็ โป๊ยเซียนครับผม คือเขาชอบ ดินหมักใบก้ามปูครับผม แล้วก็ดินโป่งๆครับผม ตอนนี้ผม ขอแบ่งเพื่อนมาครับผม ผมชำไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับผม แยกหน่อมาครับผม วันนี้ใบก็มีออกสีนิดนิดนึงครับผม ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆชมครับผม ใบจะออกสีนวลๆขาวๆมีจุดสีแดงครับผม สวยครับผม บอนสีก็เป็นที่นิยมครับผมตอนนี้ แล้วมีอีกสีหนึ่งก็คือใบเขาจะออกสีชมพูเลยครับผม เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายครับผมแล้วชอบน้ำ ไม่ชอบน้ำแฉะครับผมเหมือนพวกชวนชมแล้วก็โป๊ยเซียนครับผม ถ้ามีไม้สวยๆหรือไม้ที่นิยมผมจะอัปเกรดแล้วก็หามาให้เพื่อนๆชมครับผม ตัวนี้ถ้าโตแล้วผมจะ ทำคลิปอีกหนึ่งครั้งครับผมเพราะว่า ต้นที่โตแล้วคือ สีของใบเขาจะเข้มกว่านี้ครับผม และสวยกว่านี้มากครับผม นี่ต้นอย่างเล็กครับ บอนสีครับผมสตรอเบอรี่สตาร์ครับผม เป็นไม้ที่น่าเลี้ยง อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผมและเป็นไม้ที่กำลังนิยมครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ